โค้ชนัทนะครับสวนป่าเขาชะอางครับเกมวันนี้ต้องบอกว่ากดดันมากครับเพราะว่าเรา เหมือนคิงเขาไว้เยอะ <laughs> คนแชมป์เก่าคนแชมป์เก่าแล้วก็ เอฟ ซี เดินสายเยอะก็เป็นกระแสแบบฐานแฟนคลับเดินสายครับแฟนคลับของบุรีรัมย์ซึ่งเขาเยอะอยู่แล้วนะครับก็กลายเป็นว่าโอเควันนี้เรากับเด็กๆหมายมั่นปั้นมือว่าจะมามาล้มครับเราก็ทำได้ซึ่ง เกมแรกๆช่วงแรกๆอ่ะคือบุรีรัมย์ใส่เต็มคือจัดชุดใหญ่ลงมาเลยเราก็แบบรวนมากซึ่ง เอ่อก็ไม่เหมือนที่เราวางมา <laughs> ครับผมคือเราต้องแบบว่า หนึ่งเลยก็คือ เล่นตามแผนก่อนนะครับคือใจก่อนใจก่อนสองก็คือเล่นตามแผนซึ่งแผนที่เรามาเนี่ยเราเราก็กล่าวว่าให้เด็กเล่นแบบแบบบอลเดินสายก็คือว่าให้เล่นเก๋าแต่ว่าหลายๆอย่างอาจจะ อาจจะไม่เข้าจังหวะซึ่งแต่ดีที่ครึ่งแรกมันยังศูนย์ศูนย์ไงครับ พอครึ่งหลังคือเราก็ต้องมีแผนสำรองที่เราก็ต้องอ่านเกมบุรีรัมย์ว่าบุรีรัมย์เล่นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์เขามีตัวที่หลากหลายหรือเปลี่ยนแผนหรือเก็บตัวสำคัญไว้แต่เรามี นะครับเราก็สามารถที่จะทำได้แล้วเด็ก ตัวที่เล่นไม่ดีครึ่งแรกครึ่งหลังเล่นดีมากแล้วตัวสำรองที่ลงมาคือเล่นดีหมด แล้วเด็กหลายคนของเราก็ต้องยอมรับว่าเขาไปกับบอลเดินสายอาจจะไม่ได้ลงฟูลแบบแต่ว่าเขา ได้เล่นเก็บประสบการณ์ตลอดนั่นคือสิ่งสำคัญมากที่ทำให้บุรีรัมย์เขา คาดไม่ถึงครับเราไปถึงแชมป์เราจำคำพูดของสุพจน์ได้ที่พูดในโรงเรียนที่ช่องเจ็ดไปซึ่งเรามองว่าตลกเพราะว่าสายมันเจอเขาอ่านมาว่าเจอรอบสิบหกอันนั้นคือเราตั้งเป้ามาก่อนแรกเลยโค้ชเนาะว่าไปสิบหกให้ได้คือเจอบุรีรัมย์เนี่ยคุณต้องไปให้ได้แล้วก็ไปเจอเราก็อ่านว่าไปเจอบางแก้วรอบแปด อันนี้คือเรามองแล้วเฮ้ยปีนี้แม่งยากจัดเลยเราจะไหวกันไหมซึ่งเด็กเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องทำมาถึงจุดนี้ครับแต่วันนี้คือ พอมันทำได้มันต้องไปให้ถึงแชมป์แล้วทีมที่เรา คาดหวังอะแบบ นะครับก็หลายๆทีมก็ล่วงไปแต่ว่าก็ยังมีทีมที่ ยังอยู่ประมาณ ทีมสองทีมที่ที่น่าจะ ถ้าเราผ่านได้ในรอบหน้านะครับน่าจะเป็นคู่ต่อกรที่ดีขอบคุณทุกแรงสนับสนุนทุกช่องทางเนาะ วันนี้โอ้โห คนเยอะมากนะครับแล้วก็สนุกเป็นเกมที่สนุกมากแล้วก็ เด็กๆทำได้ก็ฝากเชียร์สวนป่าเขาชะอางเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างน้อยนะครับทีมนี้ก็ คงได้ได้ใจเนาะได้ใจแล้วก็หวังว่า จะเชียร์พวกเราต่อไปจนถึงชิงชนะเลิศนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่เชียร์ที่นี่และที่ทางบ้านครับ
ชื่อทรงชัยงามฉลาดครับชื่อเล่นชื่อฮอนด้าครับตำแหน่งกองกลางครับก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกแบบโล่งเลยครับได้ปลดปล่อยครับซ้อมเกมรับมาครับกับเกมรุกครับอยากเป็นแชมป์ครับก็โฟกัสที่แมตช์ครับไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับฝากมาเชียร์ด้วยสวนป่าเขาช้างไหมครับรอบแปดครับ
ชื่อซีวิกครับเล่นตำแหน่ง สวนน้ำรู้สึกดีใจครับอยากให้พี่น้องชาวสวนป่าทุกคนครับยิงเพื่อสวนป่าครับดีใจมากครับแบบมันล้มยักษ์ได้ครับมันพูดไม่ออกครับ มันดีใจแบบสุดๆเลยครับก็ฝากถึงทีมต่อไปก็เตรียมตัวมาดีๆนะครับพวกผมปีนี้มาสุดครับ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ เดือดเลยครับครึ่งแรกก็ตึงเครียดกันมากครับ แต่พอครึ่งหลังมันปลดล็อกครับ ภูมิใจครับ แต่ว่ามันยังไม่สุดครับ มันต้องได้แชมป์ถึงจะสุดครับ เป้าหมายต่อไปผมไม่หวังอะไรเยอะครับ ผมขอเข้าชิงอย่างเดียวพอครับ
จะมีน้ำตากับทัวร์นาเมนต์นี้อีกไหมคิดว่า
ไม่แล้วครับ ถึงแพ้ถึงจะชนะผมเต็มที่ที่สุดแล้วครับ เป้าหมายผมเลยเลยเป้ามาแล้วครับ เหลือแค่อย่างเดียวครับแชมป์ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณกองเชียร์ทุกๆคนนะครับ ที่ส่งกำลังใจให้พวกเรา พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับต่อไปครับ
ชื่อเล่นชื่อโรเบิร์ตครับตำแหน่งกองหลังครับ วันนี้เป็นเกมที่ดีมากครับ เขาเตรียมเกมรุกมา ยอดเยี่ยมมากครับ เราก็เตรียมเกมรับมาด้วย เหมือนกันครับ ต้องมีสมาธิในเกมมากๆครับ ขอบคุณเพื่อนที่เล่นช่วยกันครับหน้างานเลยครับ <laughs> วันนี้ ขอบคุณแฟนๆนะครับที่เชียร์พวกผมทาง ไลฟ์สดและ ในสนามครับพวกผมจะ เอาแชมป์กับชลบุรีให้ได้ครับ ระวังพวกผมไว้ดีๆนะครับ เกมรุกพวกผมจัดจ้านครับ เกมรับก็แข็งแกร่งเหมือนกันครับ
ดีเหมือนกันครับ เพื่อนทำตามแท็กติกที่วางไว้ครับ ก็เกมรับก็มีความอดทนมากครับ รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกปลดปล่อยเหมือนกัน เหมือนได้แชมป์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทางสนามแล้วก็ทางออนไลน์ครับ เตรียมเกมรุกเกมรับมาดีๆนะครับ ก็สวนป่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน